ยักยอกสินสมรสอาวุธร้ายที่ผัวเมียมักใช้เล่นงานกันสามีภรรยานะฮะยามรักกันอะไรก็หวานชื่นอะไรก็ยกให้เธออะไรก็ใส่ชื่อเธอแต่ทีนี้พอความรักจืดจางนะฮะมักที่จะแอบเล่นงานกันแอบโอนทรัพย์หนีแอบเอาไปจำนำจำนองไม่บอกผัวบอกเมียจึงเกิดปัญหาขึ้นว่าบอกเฮ้ยทรัพย์สินหามาด้วยกันทำอย่างนี้ได้ยังไงมีการแจ้งความจับกันฟ้องร้องกันขึ้นลงขึ้นศาลเหล่านี้นะฮะทีนี้การที่จะเกิดข้อหายักยอกสินสมรสนะครับเบื้องต้นเราก็ต้องมาดูว่าสินสมรสคืออะไร โดยปกติสินสมรสนะครับก็จะมีการกำหนดไว้นะฮะในมาตราหนึ่งสี่เจ็ดสี่นั่นคือเป็นทรัพย์ที่คู่สมรสได้มาในระหว่างสมรส เป็นทรัพย์สินที่คู่สมรสได้มานะฮะในระหว่างสมรสโดยพินัยกรรมหรือการยกให้โดยเสน่หาที่ระบุว่าเป็นสินสมรส ถ้าไม่ได้ระบุเป็นสินส่วนตัวนะหรือกรณีว่าเป็นดอกผลของสินส่วนตัวถือเป็นสินสมรสทันทีนะฮะทีนี้พอหลังจากที่เกิดทรัพย์สินขึ้นมานะฮะสินสมรสบอกเฮ้ยอะไรมั่งนะฮะสินสมรสเอาง่ายๆสินสมรสเรามองดูคือหนึ่งเงินเดือนสองก็คือจะเป็นประเภทที่โบนัสนะฮะหรือเป็นทรัพย์ที่ซื้อเข้ามาในระหว่างที่อยู่กินด้วยกัน ประกอบธุรกิจมีการได้เงินมาเอาไปซื้อรถใส่ชื่อเธอไว้ ได้เงินมาซื้อที่ดินใส่ชื่อเธอไว้แก้วแหวนเงินทองนาฬิกาซื้อมานะฮะก็เอาไว้ในบ้านนะฮะก็จะถือเป็นทรัพย์สินนะฮะสมรสแต่ถ้ากรณีเป็นแหวนเป็นอะไรที่ซื้อมาแล้วยกให้อันนั้นจะเป็นสินส่วนตัวนะซื้อแหวนให้ผัวให้เมียซื้อสร้อยให้เมียเหล่านี้นะฮะถ้ากรณีว่ายกให้ไปแล้วนะก็จะถือว่าเป็นสินส่วนตัวนะฮะไม่ใช่สินสมรสแต่กรณีซื้อมาแล้วฝากใส่ชื่อไว้ซื้อมาเพื่อใช้ด้วยกันใช้ร่วมกันหรือเป็นทรัพย์สินที่ยังไม่มีการแสดงออกว่ายกให้เธอเพียงผู้เดียวเหล่านี้นะฮะก็จะถือว่าเป็นสินสมรสถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาในระหว่างสมรส ทีนี้กรณีเมื่อเกิดสินสมรสคือซื้อรถมาใส่ชื่อเมียซื้อรถมาใส่ชื่อผัวนะฮะแล้วมีการแอบไปขายจำหน่ายจ่ายโอนตรงนี้จะถือว่ามีความผิดฐานยักยอกสินสมรสคือยักยอกทรัพย์ตามมาตราสามห้าสองผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยนะฮะมีการยักย้ายถ่ายเทเบียดบังเอาทรัพย์นั้นเป็นของตนเองหรือของบุคคลที่สามจะถือว่ามีความผิดนะฮะฐานยักยอกทรัพย์มีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะตรงนี้จะถือว่ามีความผิดฐานยักยอกทรัพย์นอกจากนั้นถ้าเป็นกรณีที่อยู่ในรายการอยู่ในระหว่างฟ้องหย่าหรือฟ้องแบ่งทรัพย์สินกันนะฮะตรงนี้สามีภรรยามีการแอบขายรถแอบขายที่ดินแอบขายบ้านแอบขนตู้เย็นพัดลมโทรทัศน์ไปขายนะฮะตรงนี้จะถือว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงเจ้าหนี้อีกกระทงหนึ่งตามมาตราสาม ห้าสิบ ผู้ใดเพื่อไม่ให้เจ้าหนี้ของตนนะฮะหรือผู้อื่นได้รับชำระหนี้ทั้งหมดหรือบางส่วนซึ่งใช้สิทธิ์หรือจะใช้สิทธิ์ทางศาลนะฮะมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์ไปก็ดีหรือแกล้งให้ตัวเองเป็นหนี้อันไม่เป็นความจริงก็ดีผู้นั้นมีความผิดฐานฉ้อโกงเจ้าหนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท นั่นก็คือกรณีสามีมีโนติสมาแล้วสามีบอกว่าจะใช้สิทธิ์ทางศาลจะฟ้องมาแล้วโอนรถหนีโอนบ้านหนีโอนตู้เย็นพัดลมโทรทัศน์ขายหนีเลยตรงนี้จะถือว่าฉ้อโกงเจ้าหนี้ด้วยยักยอกสินสมรสด้วยนะฮะตรงนี้สามารถดำเนินคดีได้ทั้งสองอย่าง แต่กรณีว่าทรัพย์สินนะกรณีถ้าสามีภรรยามีการหย่ากันไปแล้วแต่รถยังเป็นชื่อเมียอยู่เมียเอาไปใช้อยู่หรือผัวเอาไปใช้อยู่ที่ดินยังเป็นชื่อของผัวอยู่ตรงนี้ถ้ามีการขายไปหลังจากหย่าแล้วก็ยังถือว่าเป็นการยักยอกสินสมรสนะถึงแม้ความเป็นจริงอ่ะคุณจะแยกทางกันแล้วหย่ากันจดทะเบียนหย่ากันเรียบร้อยแต่ความเป็นสินสมรสยังคงมีอยู่ หรือกรณีว่าบอกให้ไม่ได้จดทะเบียนนะตรงนี้ไม่ใช่สินสมรสก็ไม่ได้ถ้าทรัพย์นั้นคุณทำธุรกิจหามาได้ด้วยกันเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของร่วมผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นหรือผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยนะฮะ เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนเองก็ยังมีความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะฮะแต่ตรงนั้นเขาจะเรียกว่าทรัพย์ เจ้าของร่วมแต่ตรงนี้ถ้าเป็นสามีภรรยาเรียกว่ายักยอกทรัพย์สินสมรสซึ่งอยู่ในองค์ประกอบความผิดตรงนี้ด้วย ในเรื่องนี้มีฎีกานะฮะกำหนดไว้เป็นฎีกาที่ หนึ่งสองสองห้าศูนย์ทับสองห้าห้าเจ็ด การลงทุนทำไร่องุ่นระหว่างโจทก์กับจำเลยที่ประเทศออสเตรเลียอยู่ในช่วงเวลาที่โจทก์ร่วมกับจำเลยยังคงเป็นสามีภรรยากัน แม้ต่อมาจำเลยจะย้ายมาอยู่ประเทศไทยแต่ก็ยังไม่ได้หย่าขาดกับโจทก์ร่วมเงินค่าชดเชยที่รัฐบาลออสเตรเลียจ่ายให้แก่โจทก์ร่วมและจำเลยกรณีเลิกทำไร่องุ่นเป็นเงินที่ได้มาในระหว่างสมรสจึงเป็นสินสมรส การที่โจทก์ร่วมส่งเงินค่าชดเชยมาให้แก่จำเลยส่วนนี้ยังคงเป็นสินสมรสเมื่อจำเลยนำเงินไปซื้อที่ดินพร้อมบ้านพิพาทถึงแม้มีการจดทะเบียนโอนใส่ชื่อจำเลยเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียวทรัพย์พิพาทก็ยังเป็นสินสมรสระหว่างโจทก์กับจำเลยจำเลยจดทะเบียนขายฝากที่ดินพร้อมบ้านอันเป็นสินสมรสระหว่างโจทก์กับจำเลยไว้แก่มภายหลังโจทก์ร่วมยื่นฟ้องจำเลยขอหย่าและแบ่งสินสมรสจึงไม่ใช่การกระทำสัญญาในลักษณะปกติแม้คดียังมีข้อพิพาทโต้เถียงกรรมสิทธิ์กันอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลก็ต้องถือว่าโจทก์ร่วมอยู่ในฐานะเจ้าหนี้ที่จะมีอำนาจฟ้องจำเลยการกระทำของจำเลยจึงเข้าองค์ประกอบความผิดของฐานฉ้อโกงเจ้าหนี้ตามมาตรา สามห้าศูนย์ ที่ดินพร้อมบ้านพิพาทเป็นสินสมรสระหว่างโจทก์ร่วมกับจำเลยโจทก์ร่วมจำเลยจึงเป็นเจ้าของร่วมในที่ดินพร้อมบ้านพิพาทการที่จำเลยนำที่ดินพร้อมบ้านไปจดทะเบียนขายฝากไว้แก่มโดยโจทก์ร่วมไม่ทราบและไม่ได้รับอนุญาตจากโจทก์ร่วมก่อนและไม่ไถ่คืนภายในกำหนด การกระทำของจำเลยจึงเป็นการเบียดบังเอาที่ดินพร้อมบ้านพิพาทไปเป็นของตนหรือบุคคลที่สามโดยทุจริตจึงเป็นความผิดฐานยักยอกทรัพย์สินสมรสตามมาตราสามห้าสองวรรคแรกด้วยอีกกระทงหนึ่งเห็นไหมนะฮะการที่เรามีทรัพย์สินขึ้นมาในระหว่างเป็นสามีภรรยาก็ต้องระวังนะใส่ชื่อคนใดคนหนึ่งไว้ก็ไม่ถือว่าเป็นของเราแต่ฝ่ายเดียวแต่ถ้าจะให้ชัดเจนนะฮะการได้ทรัพย์มาในระหว่างสมรสอันไหนเป็นสินสมรสอันไหนเป็นสินส่วนตัวให้เขียนบันทึกกันให้ชัดเจนไปเลย ถ้าใครเกิดเอาไปขายใครเกิดเอาไปจำหน่ายจ่ายโอนบอกจะไม่ได้มาเล่นงานกันทีหลังนะฮะเอาชัวร์ๆไปเลยแต่ถ้ากรณียังไม่มีการทำบันทึกกันไว้ก็ต้องดูให้ดีถ้าพลาดมาอีกฝ่ายหนึ่งเล่นคุณแน่